สวัสดีครับแฟนๆ ขวัญใจชาวทุ่งและก็ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ มื้อวานนี่ลมแฮงๆ พี่น้องนะครับ น้ำเป็นคลื่นอยู่บึ้มบึ้มอยู่ <laughs> นักตกปลา ปลาบ่ได้ หัวเสียเลย <laughs> ปลามันบ่กินเบ็ดพี่น้อง ลมมันแฮงโพด น้ำบ่นิ่งนะครับ บึ้มบั่มบึ้มบั่มอยู่เมื่อวานนี่นะครับ ต้นหมากเมี่ยงหมากม่วงก็เกือบไป นี่พี่น้องนะ หมากฮุ่งต้นนี้เกือบเลย หนักหมากแน่ ลมโยกไว้เพิ่นเบิ่งใบปิ้นไปเบิดนะครับ อากาศแปรปรวนบ่แน่นอนเนาะพี่น้องเนาะนะครับ เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาว นี่ก็หนาวลงมาอีกแล้วนี่นะครับ มื้อเช้านี่ประมาณ 11 องศาหนึ่งบ่ คางสั่นกับๆ อีกแล้วนี่นะครับ แต่ว่าก็บ่ได้มีผลกับพืชกับผักของเฮาโดยปานใดเนาะ โดยเฉพาะผักกินใบนะครับ ใส่ปุ๋ยจะได้ก็ยังงามจังซั่นคือเก่า นี่ก็คือคะน้าที่เป็นแขนงที่แตกขึ้นมาใหม่หลังจากตัดต้นแม่ไปนะครับ เฮาก็มาฉีดพ่นปุ๋ยอินทรีย์น้ำ พร้อมกับใส่ปุ๋ยหมักทางดินนะครับ ซึ่งก็เป็นปุ๋ยหมักจากมูลงัวนั่นเองเนาะ นี่ครับ นี่พี่น้อง เป็นปุ๋ยหมักจากมูลวัวนี่ย่อยดีๆ นี่ เดี๋ยวขวัญใจชาวทุ่งจะหาตะแกรงมาร่อนเอาส่วนที่มันเป็นขี้หินออกนะครับ นี่ ปนมาขี้หิน พูดอะนะครับ ปนขี้หินนะ จะมาร่อนออกนะครับ แล้วก็นำไปใส่นะครับ หรือจำหน่ายจ่ายแจกสำหรับแขกไปไทมาเนาะ ผู้เพิ่นมาเที่ยวคาเฟ่ญี่ปุ่นอีสาน เลยมาเห็นป่าดอกไม้งามๆ ถ่ายรูปเนี่ยนะ เฮ็ดจะได้คืองามแต่ดอกไม้เจ้าวะ เฮาก็ถือโอกาสโฆษณาเรื่องปุ๋ยเรื่องดินไปก็พอได้มีรายได้เสริมเนาะนะครับ ผักก็พอมีรายได้เสริม ดอกไม้ก็มีรายได้เสริม ขายเมล็ดพันธุ์ ขายหยัง เอ้านะครับ มันก็เริ่มจะเป็นรูปเป็นร่างแล้วบัดนี้นะครับ รายได้ก็จะเริ่มทยอยตามมาแล้วนะครับ หลังจากปลูกเล่นๆ หัวๆ ไป <laughs> พอมีผู้ไปผู้มา ผู้เห็นผู้นั่นก็ฮู้จัก ปากต่อปากก็ทยอยมาแล้วบัดนี้พี่น้อง เริ่มมีรายได้แล้ว มื้อละ 100 200 300 400 เข้าไปแล้วนะครับ เอา มันจะค่อยเป็นค่อยไปแล้วพี่น้องนะครับ เงินทองมันจะค่อยเข้ามาหาดอก ถ้าเฮาเฮ็ดได้ดี เฮ็ดได้งาม เฮ็ดได้จริง ถืกใจประทับใจเนาะ นี่ มาเห็นคะน้าใบเปิ้งเสื่องสิปาด เพราะว่า โอ้ แหนงคะน้าตัวนี้ข่อยมักคือหยังนี่วะ ตัดให้จัก 20 เนี่ย ก็ได้เงินแล้วเนาะ ผู้นั้นก็ข่อยก็ 20 ผู้นี้ก็ข่อยก็ 20 นะครับ ยิ่งนักท่องเที่ยวหลายนะครับ โอกาสที่เฮาจะมีรายได้หลายก็เขาเพิ่มไปอีกนี่ มีดอกไม้นี่ก็มีคนอยากได้นะ เพาะให้แหน่เด้อ เพราะว่าเดี๋ยวให้ยายแก้วเก็บเมล็ดพันธุ์แล้วก็เอาดินใส่กระถาง หยอดเมล็ดพันธุ์ใส่กระถางเลยเนาะ หดน้ำให้มันงอกขึ้นแล้วเฮาก็ว่าเป็นกระถางละไปเลยเนี่ย เนี่ยก่อนนี่ได้เงินเป็นร้อยไปเด้อพี่น้องเนี่ย เอาลงกระถางงามๆ ใหญ่ๆ นี่ เขาเจ้ามาสั่งไว้แล้วเนาะ ก่อนนี่เอาเบิดก่อนนี่ละว่าซั่น โจมลงกระถางใหญ่ให้แน่ซั่น จะเอาจักร้อยว่าซั่นเด้ อ๋อ เห็นเงินร้อยแล้วพี่น้องนะครับ หลังจากปลูกเล่นๆ หัวๆ มานะครับ เริ่มเป็นเงินเป็นคำเข้าไปเรื่อย มันจะค่อยตามมาดอกพี่น้อง อันเงินคำกำแก้วเรานั่นเนาะ เดี๋ยวมันค่อยตามมานะครับ ถ้าเฮาเฮ็ดดีเฮ็ดถึงนะครับ นี่จักหน่อยจะออกหมากแดงกากซากกันเต็มต้นนี่ก็ นักท่องเที่ยวมาก็อยากซะต้นนี้ <laughs> มีรายหนึ่งมาเห็นกะหล่ำสะออน ป๊าด คะน้าเจ้ามาโพดโพด บ่แม่นคะน้านะ กะหล่ำนะครับ กะหล่ำนะครับ มื้อสองมื้อก่อนก็พ่นปุ๋ยอินทรีย์น้ำใส่ เบิ่งใบปีนขึ้นมานี่ เสียแต่ว่าปลูกถี่โพดเนาะ นั่นๆๆ เริ่มห่อแล้วพี่น้องนะ เริ่มหันกันเขาแล้วบัดนี้ ได้กินมันอายุ 80 90 มื้อพุ้นเด้พี่น้อง กะหล่ำเพิ่งจะได้กิน 3 เดือนพุ้นเด้นี่ 3 เดือน 4 เดือนพุ้นละนะครับ กำลังงามเลย เริ่มแตกใบอ่อนให้เห็นนะครับ พวกดอกไม้ดอกไหลก็เริ่มงามเนี่ย แหนงคะน้าจังซี่นะครับพี่น้อง อีหยังนี่ ผักหอมป้อม ยายแก้วหว่านหอมป้อมใส่นำนะครับ ผักชี นี่พี่น้อง มื้อคืนก็ลวกกับป่นปลา โอ้ คักขนาดนะครับ อ่อนเอเล่ หวานจ่วยๆ ลงเนาะ เจริญอาหารดี กินก็แจบใจ เพราะว่าเฮาปลูกแบบบ่มีสารพิษนะครับ บ่ได้ฉีดยุกฉีดยาอิหยัง กินเลยนะครับ <coughs> เดี๋ยวพาพี่น้องเลาะเบิ่งฮั้วลงสวนจักหน่อยนะครับ เพราะปุ๋ยเฮ็ดมาหลายแล้ว พี่น้องเบิ่งบักม่วงต้นนี้ เห็นบ่ หลังจากได้ธนาคารน้ำใต้ดินนะครับ ซุ่มขึ้นมานี่นะครับ หยอดปุ๋ยหยอดหยังลงนี่นะครับ ก็ส่งผลให้แทงช่อดอกเยอะ ปีนี้บ่ว่าอยู่ไสนะครับ อากาศเย็นนะครับ ออกดอกดี ออกช่อดอก ออกดอกหลายนะครับ แต่จะจับหรือบ่จับนั่นก็อยู่ที่การบำรุงดูแลของเฮาบัดนี้นะครับ บางเทื่อหมากออกมาหลายๆ ปุ๋ยบ่พอกันกินนะครับ หล่นถิ่มก็มีนะครับ เมื่อมันดกนะครับ อาหารการกินก็จะต้องพอเพียงกับพอสำหรับเขานะครับ ถ้าบ่พอนะครับ หมากเขาก็จะหล่นไปนะครับพี่น้องนี่ พอดีหมักปุ๋ยขี้ไก่ไว้นะครับ กองบักใหญ่ จะได้มาใส่นะครับ อาจจะเดือนละครั้งนะครับพี่น้อง เดือนละครั้งสองครั้ง เอาแต่โอกาสจะอำนวยนะครับ สำหรับพืชผักเฮา ปีนี้มะม่วงนะครับ ตัวนี้เป็นสามฤดูว่าซั่น แต่ว่าหาก <laughs> สามฤดูจั่งได้มีเทื่อหนึ่งนะ <laughs> จั่งมีหมากหนึ่งนะฮะ จั่งได้กินเทื่อหนึ่งนะครับ ส่วนอื่นก็กำลังเจริญเติบโตตามปกตินะครับ ไปเรื่อยๆ นะครับ ขายดีแม่นบักหุ่งหน้าแล้งพี่น้องนะครับ ต้นนี้สิเบิดแล้วนี่ เหลือสามหน่วยขอรอนะครับ นักท่องเที่ยวมาเที่ยวคาเฟ่ญี่ปุ่นอีสานมาเห็นบักหุ่งอยากได้ ไปตำ เอาไปตำแล้วก็ซาลือกันว่าตำแซ่บตำนัว หวานกรอบดีบักหุ่งลาวใช่ไหม ไปๆ ซั่นว่าต้นนี้เหลือสองหน่วยขอรอเนี่ยนะครับ ยายแก้วเก็บขายนะครับ เป็นรายได้เสริมไปบัดนี้นะ พอมีกำลังใจปลูก มันปลูกเล่นปลูกเมื่อยซื่อๆ เนาะ ปลูกเป็นเงินเป็นคำว่า <laughs> นะครับ ส่วนผักเฮาก็จับกินยอดมันละ เฮาก็จ่งไว้ ให้มันแตกแขนงขึ้นมาใหม่ นี่ แขนงอ่อนๆ จังซี่ นี่ ช่อดอกนะครับ อ่อนกรอบ มื้อคืนก็จักผักคะน้า จักผักกวางตุ้ง แล้วมื้อคืนลวกเต็มกะละมังหนึ่ง ใส่กับป่นปลา เสร็จตับนะครับ แซ่บหลาย กินเจริญอาหารเนาะนะครับ <coughs> อ่ะ นี่ก็คือพื้นที่สวนเรา โอ้ หมากม่วงต้นนี้พี่น้อง โอ้ย น้ำซุ่มได้ น้ำได้ในก็ส่งผลให้ออกดอกดี เสียแต่ข่างำมันจักหน่อย อ่ะ นะครับ นี่ ดอกแก่แล้วนะครับ ถ้าแบบนี้เฮาบ่ต้องมาฉีดพ่นปุ๋ยพ่นปุ๋ยหยังนะ เฮาลงดินให้เขาอย่างเดียวเนาะนะครับ ลงดินให้เขาอย่างเดียว เดี๋ยวเขาก็จะจับดอกบัดนี้นะครับ สำหรับหมากม่วง เนี่ย ดอกไม้เฮาเกิดอยู่ไสงามอยู่หั่น มีอยู่ซุหม่องดอกไม้นะครับ ส่วนนี้เป็นละมุดนะครับพี่น้องนะครับ มันเบิดไปชุดหนึ่งแล้ว ชุดวังดกๆ วังหน้าฝนนั่น กินเบิดแล้วนะครับ ขึ้นมาใหม่ ได้ปุ๋ยแตกใบอ่อนแล้วพี่น้องนี่นะครับ หลายท่านก็สงสัยว่าหมากละมุดเจ้าคือบ่มีแมงเจาะใบเจาะเบยหยัง มันบ่เจาะนะครับ นู่น ย่างมากับไม้ฟาด กายไปกับไม้ฟาด กายมากับไม้ฟาด ตะไคร้หอม กลิ่นตะไคร้หอมโซยออกมา แมงหนีสุดตัวบัดนี้นะครับ บ่มารบกวนนะครับ ส่งผลให้แตกใบอ่อนดีนะครับ ไม่มีแมลงกัดนะครับ สำหรับละมุดเฮานะครับ อ่ะ ต้นพริกเก่าเนาะ ธนาคารน้ำนะครับ เติมน้ำลงนี่ เติมปุ๋ยลงนี่ แพร่กระจายไปนำฮากพืชนะครับ ส่งผลให้พืชเฮาติดหมากเลยตัวนี้ โอ้ สะออนหมากม่วงต้นนี้ อ่ะ จะหมากบ่ อาจจะมาลุ้นกันอีกเนาะ อ่ะ ต้นนี้หลังจากได้ธนาคารน้ำก็ออกดอกกันนะพี่น้องนะครับ เพิ่งเป็นปีแรกก็เถอะนะครับ ปีแรกเลยที่จับดอก ปีกายหมู่เขาหมากมันก็บ่หมากนะ ธนาคารน้ำเป็นหลุมนะครับ เติมน้ำใส่ มันก็จะซุ่มเข้าไปจังซั่นละ พุ้นนะ ดอก เอ้า จะเห็นหมากเขาละปีนี้มันจะเป็นทรงใด พุ้นนะ แม่นเบิดเลยนะครับ หลายพื้นที่ก็ออกดอกดกสิแหละเนาะนะครับ ออกดอกดกสิ แต่จะจับหลายจับหน่อยนะก็อยู่ที่การบำรุงตามที่ว่าไปนะครับ น้ำในพอบ่ อาหารการกินพอบ่นะครับ เอา ถั่วเจ๊แก้วได้เก็บตำแล้วพี่น้อง ได้ตำแล้ว หมากน้อยของเขา นี่จังซี่ มื้อวานก็ตำ มื้อก่อนก็ตำ มื้อที่แล้วก็พี่น้องมาเยี่ยม ปันกันไปกิน ที่ทางที่กำลังงามขึ้นอีก เป็นพุ่มขึ้นนี่ หมากถั่วฝักยาวคือกัน ปลูกเสริมไว้ เอาเบิ่งเขียวเสวยตัวนี้พี่น้องนะครับ เขียวเสวย ธนาคารน้ำ เติมน้ำลงหลุม ดินซุ่ม ออกดอก ก็ถามมาเบิ่งว่าเขาจะจับดอก จับหมากบ่บัดนี้นะครับ ดอกเต็มเลยเนาะ สำหรับเขียวเสวย เอา เมื่อวานได้ตัดกล้วยไปเครือหนึ่งนะครับ แก่แล้ว ตอนซุมนี้ก็สิทยอยตัดไปเนาะ ได้น้ำได้ในเขาก็เครือใหญ่ เครือบักใหญ่พี่น้อง เอา คลิปนี้คงพ้อพี่พ้อน้องเพียงแค่นี้ซะก่อนนะครับ คลิปหน้ามีหยังดีๆ พ้อกันใหม่ ฝากกดติดตาม ฝากไลค์ ฝากแชร์ เป็นกำลังใจกับขวัญใจ ชาวทุ่ง ตอนนี้เดี๋ยวมาเลาะเบิ่งฮั้วเบิ่งสวนนะครับ ได้นำปุ๋ยนะครับ ปุ๋ยอินทรีย์ ปุ๋ยหมัก ปุ๋ยคอกที่เฮาได้เฮ็ดขึ้นนะครับ เอามาใส่กับพืชกับผักนะครับ ก็ปรากฏว่าได้ผลพอสมควรนะครับ ลดต้นทุนไปเยอะนะครับพี่น้อง อ่ะ คลิปนี้เท่านี้ก่อนพี่น้อง สวัสดีครับ น้ำท่าฟืนไฟ น้ำใน น้ำมีดินดีก็พออยู่เนาะพี่น้องเนาะ มีน้ำมีไฟอยู่ไสก็อยู่ได้ <laughs> มีข้าวกินใส่ท้องอยู่ไสก็อยู่ได้